สวัสดีครับกลับมาพบกับผมคนเดิมครับที่พิก Perfect Certified Used Car ซอยลาซาลแปดสิบเจ็ดเขตบางนากรุงเทพวันนี้ผมเอารถมาจั่วให้หนึ่งคันครับ ใครที่ชอบรถเจ็ดที่นั่งบางท่านบอกว่าดู พี พี วี ของเจ้า Fortuner เบื่อกันแล้ว ผมเอาด้านหลังครับเป็น Ford Everest คันนี้เป็นรถปี สิบแปด ครับ เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี ดีเซล ปี สิบแปด เครื่อง สองพัน ดีเซล ราคา เก้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท รถมีหน้าตาแบบนี้ครับ เครื่องยนต์ตัวใหม่ สองพัน ซีซี ปี สิบแปด ราคา เก้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท ย้ำกันอีกครั้งครับ เก้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท แบบนี้เลย ขออนุญาตไปทางด้านซ้ายด้านขวาของตัวรถ คันนี้มีแผลเล็กน้อย ขายความจริงครับ แผลอยู่บริเวณนี้ครับ รถเราไปแบบนี้ขายแบบนี้ไม่เก็บ ให้รู้เลยว่ารถเนี่ยมันโดนมาแค่นี้จริงๆ ไม่ได้หมกเม็ด ด้านนอกก็ประมาณนี้ครับ ตัวรถสวยงามอยู่แล้ว รายละเอียดผมไม่พูดถึงนะ ไปดูช่องอื่นได้ หรือว่าไปดูใน Google YouTube อะไรก็ดูกันไป ผมจะไม่พูดถึงรายละเอียด ผมให้คุณดูสภาพรถ คันนี้ดอกยางพร้อมใช้งาน แบบนี้บิสโตน มา ไล่ที่ประตู บานแรก ห้องโดยสารด้านในเป็นสีดำทั้งหมดครับ รวมถึงเบาะครับ เป็นหนังสีดำแบบนี้ มาทั้งคันเลย ไวๆครับ ประตูหลัง แถวตอนที่สองครับของเบาะ เป็นหนังเช่นกันครับ อันนี้ของ Everest จะเป็นแบบเบาะสไลด์นะครับ ไม่ได้เป็นเบาะพับ สไลด์ยังไง นี่ครับ นี่คือสไลด์แบบนี้ เกะกะนิดหน่อยครับ บางท่านชอบบางท่านไม่ชอบสำหรับผมผมไม่ชอบนะ แถวตอนสามเป็นเบาะอันนั่งเล็กครับ อันนี้สามารถพับได้สำหรับท่านที่ไม่รู้ครับ ก็ดูในคลิปนี้สำหรับท่านที่รู้แล้วก็ข้ามกันไปได้ ก็พับได้แบบนี้เลยสำหรับใครที่ชอบครับ รถ พี พี วี เจ็ดที่นั่งผมแนะนำเลย คือคันนี้ครับ ภายในกว้างสีดำคมเข้ม ประตูปิดท้ายเป็นแบบธรรมดา Everest ด้านบนครับ สีเทาสวยงามสำหรับ Everest มีเซ็นเซอร์มาให้รอบคัน ไฟทับทิมอยู่ด้านล่าง เปิดประตูด้านหลังครับ ของฝั่งขวา ก็เหมือนคุณเปิดฝั่งซ้ายครับ เหมือนกัน ตรงกลางครับ มีบริเวณเขาเรียกว่าแปะแป้นควบคุม แอร์นะครับผม แล้วก็ไฟ สิบสอง โวลต์สวยงามใช้ชาร์จแบตมือถือได้ เปิดมาด้านขวาครับของประตูหน้าสิ่งที่ต่างไปคือมีพวงมาลัยครับ อันนี้มีปุ่มให้เล่นเยอะมากครับ สามารถเอาลูกหลานมากดเล่นได้ ไม่ใช่ คันนี้ครับวิทยุเป็นหน้าจอสัมผัสครับมีมาให้ครบครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth เอ ยู เอ็กซ์ Apple CarPlay อะไรต่างๆครับ แอร์มีแบบ Dual ครับปรับง่ายครับ ยู เอส บี มีมาให้สองจุดครับ ประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับรถยนต์ Ford Everest ปี สิบแปด เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี ราคา เก้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท มาดูห้องเครื่องกันบ้างครับ นี่คือหัวใจของรถยนต์ครับ เครื่องยนต์ขนาด สองพัน ซีซี ดีเซล เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ รถสตาร์ทเครื่องอยู่ตอนนี้ ไม่สั่นไม่เขยอไม่สะดุดครับ แบบนี้เนียนๆครับและให้ดูว่ารถของเราไม่มีอุบัติเหตุครับด้านหน้าของตัวรถ สังเกตตามแผงต่างๆครับหัวน็อตบริเวณใต้ฝากระโปรง ท่านใดสนใจครับเบอร์โทรเรามีแล้วครับโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยอาชีพไหน รายได้เท่าไหร่ มีปัญหาอะไรโทรมาสอบถามพวกเราได้ Perfect Qualify Used Car ย้ำกันอีกรอบครับ เก้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท ถ้าชอบคันนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ